เกียรติจากน้องๆทุกๆท่านนะคะโรงเรียนนครนายก
มือดนตรีของงานเราวันนี้นะครับ
ค่ะ คนของเราค่ะไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมรวมไปถึงนะ เห็นภาพนั้นข้างหลังไหมคะคุณเจมส์ค่ะคุณน้องช้างนี่คือธงสาลิกา นะคะน้องสาลิกาค่ะแล้วก็นายกเก
ใช่ครับผมก็โอ้โหขบวนพาเหรดก็เป็นการ confirm ครับ
นายดำรงรื่นสุขผู้อำนวยการกองการกีฬาสำนักงานวัฒน
สิงห์มหาราช รวมญาติกู้ชาติที่จันทบุรีครับผมครับนำขบวนโดยหัวหน้าคณะ
จังหวัดฉะเชิงเทราขบวนพาเหรดโดยโรงเรียนบ้านนานายกพิทยากร
และน้องๆนะครับผมขบวนพาเหรดโดยโรงเรียนนครนายกวิทยาคมครับ
ใช่เลยค่ะน่าสวยงามทุกๆโรงเรียนจริงๆนะการแต่งกาย
เอาละครับคำ
ได้ค่ะ
คำขวัญเมืองนครนายกนะครับ นี่เลยครับ เมืองในกการครับ ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดนครนายกครับ
ว้าวนะคะ
และขบวนพาเหรดอันสวยงามครับผม โดยโรงเรียน นครนายกวิ
ประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน ได้รับเกียรติจากการกีฬาแห่งประเทศไทย ให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกรุงเทพมหานคร และจันทบุรี ฉะเชิงเทรา
ขอเสียงตบมือดังๆด้วยครับ
นนทบุรี สาครจังหวัดสระแก้ว
ครั้งที่ สามสิบเก้า รอบคัดเลือกตัวแทนภาคหนึ่งมาเป็นหมู่คณะ รู้จักเสียสละทั้งแรงกายแรงใจ และพัฒนาต่อ และให้ระลึกอยู่เสมอว่า ให้นักกีฬาทุกท่านได้ตระหนัก ไม่ว่าจะแพ้อย่างดีที่สุดแล้ว เพราะ บุคลากร ตลอดจนถึงหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนในการ
เอาละค่ะและนี่คือการเปิดงานอย่างเป็นทางการและการแข่งขันรอบคัดเลือกตัวแทนภาคหนึ่งนครนายกเย้
ก็จะมีขึ้นยาวๆกันไปครับวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม